โอเค ทุกคนคราออฟโรด
โอ้ต้องใช้ Robux อะ เอ้ย
โตโต้ก็จอยพี่มาสิ ผ่านตอนไหน
ฮะ
ผ่านตอนที่พี่ไปเล่นบอลเหรอ
เออ
เซิร์ฟเวอร์ที่123อันไหน มากันเลย จบอ่ะ พี่เกมยังไม่โหลดเลยอะ
ต้องเกมโหลดเร็วกว่าอีก
อะไรอะมันบั๊กอยู่ อ้าวรถของพี่อะ
นี่รถตู้ ไงรถลุยดินไหมล่ะ
นี่
อ้าว แล้วเรียกคันนั้นทำไม
แรง
อะไรเนี่ยมันเร่งได้47เอง
ตามนี้มาพี่จะพาโต้ไปหมู่บ้านหนึ่ง
โอ้โหโต้เร็วกว่าอีกโอ้
อ้าว
อะไรเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่ง จำผิดพี่จำผิด
โอ้
อะไร
เซิร์ฟเวอร์อื่นด้วย โอ้โห
เห็นรถพี่ไหม นี่ไงถอยหลังอยู่
สวัสดีค่ะ
เห็นรถพี่ถอยหลังไหมครับ โอ้ยอย่านำหน้า ผิดทาง ทางนี้
ไม่ใช่เบี้ยวตรงไปอ่ะ
เออตรงไปนั่น
โอ้
<laughs> ว้า
เป็นไรมันขึ้นง่ายจะตาย
รถที่ไม่ใช่รถขึ้นง่ายเนาะ สะพานแดง
ยินนี้ไม่ง่ายกว่า โอ้โห ทางอย่างแล้วโอ้
เราลงถนนแล้วนะ
โอ้ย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 
เราไปถนนแล้วนะ
อันนี้ทางใช่เลย
มา
อันนี้ใช่เลย
อะไร
ทางที่โต้หลงทางทางที่พี่โอ ไปเรียนอยู่ เรียนฟุตบอลโอ้ย แล้วพี่โอก็ขับซิกเซ็กอยู่นั่นแหละ
<laughs> อะไร
โอ้
ต้องงงป่ะ
แล้วใครจะไปขับตามได้อ่ะพี่โอขับ
ต้องงงป่ะตรงนี้มีหิมะเอ้ยทำไมน้ำไม่เป็นน้ำแข็ง
เร็ว
เฮ้ยอย่าเพิ่งนำหน้าไป เปียดนอกไม่งั้นอะโต้หยุดก่อนถอยหลังเดี๋ยวนี้
ฮะ
ถอยหลังเดี๋ยวนี้
อะไรนะ
นี่คือความท้าทาย ถอยหลังมา
ก็ได้โอ้
นี่คือความท้าทาย
ทางลัดก็มี จะไปใช้ทางนั้นทำไมโอ้โห เดี๋ยวรอไว้นึงนะ ก็ว่าแล้วพี่โออ่ะ
ต้องไปถึงสะพานแล้ว
เออ
<laughs> กลับมาเลย
เออ
เลี้ยว
สะพานเออ
เลย
เดี๋ยวจะต้องกลับรถอีกแล้ว
ระวังตกระวังตก
โอ้ ย เดี๋ยวว่าเรียนนี่ช่วยตีที่ชีวิต
สปอนรถ
รถคันนี้มันไม่ใช่ควบคุมง่ายๆนะเนี่ย
ตัวมา
แล้วพี่โอก็ยังเลี้ยวนู่นเลี้ยวนี่อยู่นั่นแหละ
ว่าพี่บอกแล้วให้ตามพี่มา มานี่
โอ้
เลย
โอ้
เข้ามา
มาแล้วไปแล้วไม่รอแล้ว
ไป เหลือถ้า มีทางเลี้ยวต้องหยุดรอพี่ด้วย นี่ ก็ตรงไปต่อ
โอ้ยทางไปที่ดีก็ไม่ไป
เฮ้ยหยุดก่อน
ไปก่อนละ
เฮ้ยผิดทางเลย
เออ ไปก่อนแล้วก็ไม่สนว่าจะไปผิดทางหรือไม่ผิด
ทางนั้นมันนานกว่านะ
เออ
มันจะไปโผล่ทะลุกันนะ
เออ
พี่จะตามโต๊ะไปเพื่อความปลอดภัย
เออ เบื่อแล้ว รถโตมันเร่งเร็วกว่าพี่โอ อะต้องเลยรำคาญเลยแหละ โอ้ย
โต๊ะผ่านดงหิมะยัง
ผ่านไปตั้งนานแล้ว
อยู่บนถนนเหรอ
เออ
เล่น45เองช้าเป็นเต่าเลย หิมะใกล้จะผ่านยัง
ผ่านแล้ว
สะพานยัง ขาวๆอ่ะ
เห็นแล้ว
แล้วกี่เมตร ลงเนินยัง
ฮะ
ลงเนินยัง
เราไปผิดทาง ใช่ปะ เยอะลองตรงไปก่อน
เดี๋ยวพี่จะไปสมุดทางให้ ก็คือ พี่ตรงมา
เราอยู่ตรงเสาเนี่ย
ก็คือพี่ตรงมาตรงนี้ เฮ้ย
จราจร นี่ ต้องเปิดทางเข้าให้บริการ
ตรงนี้ไม่ถึงตรงนี้
อ้าวไอ้เหี้ยนี่ปิดทำเหี้ยอะไรวะไอ้ซ่า อุตส่าห์เปิดให้ดีๆแล้วนะ มึงอยากให้โดนส้นตีนหรือมึงอยากโดนส้นเท้าวะ
ส้นควาย
ส้นควายพ่อมึงตาย
มาสิ
โอ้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 
อ๋อสิ
เอาสิเอาสิเอาสิเวลามาเลย ไปแล้ว
โต้กลับไปเริ่มใหม่ที่บ้านนะ
ก็ยัง อันนี้อยู่เลย ก็คือผู้นำเครื่องบิน
พี่นั่งรถตากแอร์รอชิวๆ
รถโตเร่งได้67
ช้าจังเลยอ่ะ
อุ้ย เมื่อกี้แหกโค้งโอ้โห พี่โอแนะนำนะถ้าพี่โอขับรถเร็วพี่โออยากแหกโค้งเยอะนะ พี่โอดูนี่นะ อ้าวไม่ดูอีกเดี๋ยวซวยอีกนะ
ไหน
อะไรวะกูก็ เชีย
โตพี่รอโตอยู่นะ
เออ
รีเซ็ตมา
อืม question mark
มาโตเห็นพี่ไหม
ฮะ
เห็นรถพี่ไหม
พี่เหรอรถโย
ใช่
อ้าวรถเหมือนโตเลย
พี่ไม่รู้อ่ะอันนี้มันเท่ดีซื้อมา
โอ้ อันนี้โย
ไหน มาแข่งไปกันเลย ตาโตพาพี่ไปหมู่บ้าน อ้าว
เดี๋ยวรอไปนึงนะ
โอเค
พุ่งชนสู่กาแล็กซี่
ทำอะไรอ่ะ
ต้องขอเลือกตู้คอนเทนเนอร์นะ
ถ้าคอนเทนเนอร์ของตัวตู้คอนเทนเนอร์ของคนอื่นแล้วเราเอามาแขวนของตัวเองได้ไหม
ไม่ได้มั้งเราลองสั่งมาดูก่อน
ลองก่อนนะ เราลองก่อนได้ไหม
พี่โยจะขอนได้แล้ว
ไม่ได้
ไม่ได้ ก็คงต้องถามดู
เอาเลย
โอ้
ไป
บ้าน
ทางวิสัก
ไปทางไหนอะ
แล้วแต่สิ
โอ้ฝนตกพอดีด้วยอะโอ้โห
มาตามพี่มา
ทางเปี่ยวมากเลยอะ
เราไปกลับบ้านก่อนนี่โต
<coughs> ทำไมอะ
เราไปหาบ้านก่อน หาบ้านพัก
โยนเร่งแรงๆหน่อยดิ
โว้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปหาบ้าน
ก็รู้ว่าทางบ้านไปตรงไหนทำไม โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ที่โตบอกว่าอย่าแหกโค้งแรง ถ้าพี่โอแหกโค้งแรงนี่มันจะเป็นเหมือนโตนั่นแหละ นี่พี่โอแวะปั๊มแวะปั๊มแวะปั๊ม
เนี่ย อ้าว
แวะปั๊มดิ
ฝนหยุดยังเนี่ย
นะ
ไปเติมน้ำมันแล้วนะ
โอ้โห
โอ้โต้เติมน้ำมัน1 บาท
ใช่แต่ตอนนี้เรามาหลบฝนก่อนไง เราไม่มาหลบฝนเหรอ
มาหลบฝนอีก น้ำมันที่100%เลย
โอ้โห
เราควรไปดีปะ
จะไปตอนนี้แอร์ก็เย็นหนาวตายดิ
เออไปแล้ว
ไปเลย
โต้เรามาลองมาทางนี้ปะ เผื่อมีทาง
โอ้โหต้องเคยไปแล้ว
โต้เป็นไง
มันก็เจอหมู่บ้านไอ้ อะไรนะ
ปื้อปื้อ
แอฟริกา เอาแล้วพี่โอไม่ไปอ่ะ
อ้าวแล้ว ก็โต้บอกว่าโต้ไม่อยากไป
ไปก็ไป มันจะมีปั๊มน้ำมันที่มันไกลกว่านี้นะ โอ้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 
หนาวตาย ตอนนี้พี่หนาวตาย
ฮะ
พี่แปรงฟันเสร็จหนาวตาย่
เย โอ้
ใส่เต็มเม็ด
ต้องว่าแล้วรถโตติดอะไร
เราต้องเอาพ่วงคอนเทนเนอร์ออกก่อน ไหนขอลอง ในเครื่องออโต้หน่อย ออโต้โทรศัพท์มา ขอลองหน่อยสิ
อย่า
ได้เวลาพี่เปิดโปร
ได้ปะ
มันติดไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยไอ้เนี่ย
ใช่
ต้องเอาพุทธต้องเอาออก
ก็ต้องสละมันออกใช่ไหม อุตส่าห์ขนของมาเยอะโอ้
แล้วก็ส่งของไว้เอาของออกก่อนแล้วก็เอาพุทธเนอร์
โอ้ โห
หรือว่าต้องถอยไกลๆแล้วพุ่งมาแบบดิจิตอลเลย
ได้ รถของต้นมันก็ยิ่งเร็วอยู่ ไม่ถ้ามันขนตู้คอนเทนเนอร์แล้วมันก็เนี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ช่วยดันมาเดี๋ยวพี่เอารถพี่ไปช่วยดัน
มันดันไม่ได้ เตอต้องสละมันทิ้งดีกว่า
ขอรถตู้หน่อยนะ โอ้ยแล้วก็ตกไปอีกเอ้ย
<laughs> ก็ขนน้ำมันมา ก็พี่โอบอกว่าอยากเติมน้ำมันไง ไม่อยากเติมหรอ
จ้ะ
ก็เอานี้ไปดิโอ้
เฮ้ย
<laughs>
What the hell ของใครอ่ะ
โต
ตัวจะแขวนเนาะ
เออ ขนได้
ว้าว
ยังไม่ขนเหรอ
ขนขนขน
เจ้าก็เศษมาดิ โอ้ย
เฮ้ยโต้เราพี่ก่อนนี่
รถโตช้าขนาดนี้ไม่ต้องรอได้ปะ
<laughs> อ้าวแล้วรถพี่อ่ะ
โอ้จะเจอสะพานตรงนี้ด้วยอย่างสวยเลยอ่ะ โอ้รถโตเบรกไม่ติด เดี๋ยวดูรถพ่วงของโต้สิ จะรอพี่เออยู่นะ
แขวนไม่ได้
พี่โอเดินหน้าไปเลี้ยวเลี้ยวหน่อยหน่อยเออ
อ้าว
อ้าว
จะบอกนะว่าพี่ต้องเสร็จรถพ่วงมา
แต่เราไม่ต้องใส่ได้เหรอ
เด็กๆเราไปกินข้าวแล้วเร็ว
อ๋อพี่โอใส่ผิดด้าน
ไปเอาโทรศัพท์
เอ้า
พี่โอใส่ผิดด้าน
เร็วลงมาลงมา ข้าวนะ
จะรีบปั๊บ
เจอรีบอก